กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาระการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วย ความปลอดภัยใกล้ตัว สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราเรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์ ระดับปฐมวัย ชุดบูรณาการปฐมวัย เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก เล่มสีม่วงนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีทั้งหมดสองกิจกรรมนะคะ โดยมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่สาม ระวังสัตว์มีพิษ ให้เด็กๆระบายสีแดงลงในวงกลม ภาพสัตว์ที่มีพิษ ระบายสีเหลืองลงในวงกลม ภาพสัตว์ที่ไม่มีพิษ แล้วระบายสีภาพทุกตัวให้สวยงามด้วยนะคะ อย่างเช่นภาพแรก ผึ้ง bee ต่อไป ยุง mosquito ต่อไป เต่าทอง ladybug ต่อไป เต่า turtle ต่อไป ตะขาบ centipede ต่อไป ผีเสื้อ butterfly ต่อไป งู snake ต่อไป หอยทาก snail เด็กๆระบายให้ถูกต้องนะคะ สีแดงคือสัตว์ที่มีพิษ สีเหลืองคือสัตว์ที่ไม่มีพิษ จากนั้นให้เด็กๆนับจำนวนสัตว์ที่มีพิษว่ามีกี่ชนิดนะคะ แล้วเติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็นับจำนวนสัตว์ที่ไม่มีพิษ มีจำนวนกี่ชนิด แล้วเติมตัวเลขลงในช่องว่างได้เลยค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ ให้เด็กๆทำกิจกรรมที่สี่ ใช้เครื่องใช้อย่างปลอดภัย โดยให้เด็กๆคัดคำตามรอยปะ สังเกตภาพ A และ B แล้วกากบาททับภาพที่ต่างกันจำนวนหกตำแหน่งในภาพ B นะคะ โดยคำคัดตามรอยปะ มีคำว่า ความปลอดภัยในห้องครัว เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ความปลอดภัยในห้องครัว และเด็กๆมาดูที่ภาพ A นะคะ ภาพเด็กผู้หญิงกับคุณแม่อยู่ในห้องครัวนะคะ กำลังสนทนากันว่าเราต้องใช้ของใช้อย่างระมัดระวังและเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย ให้เด็กๆสังเกตที่ภาพ A นะคะ แล้วไปเปรียบเทียบกับภาพ B ค่ะ ว่ามีอะไรที่แตกต่างกันจำนวนหกตำแหน่งนะคะ ให้เด็กๆกากบาททับภาพที่แตกต่างในภาพ B ได้เลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะ มีอะไรที่แตกต่างกันหกตำแหน่งค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาที่แอปพลิเคชัน บี เค Learning ด้วยนะคะ คุณครูขอฝากอีกหนึ่งกิจกรรม เพื่อเป็นการบ้านในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เนื่องด้วยวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุด คุณครูไม่ได้ส่งคลิปการสอนนะคะ จึงอยากให้เด็กๆทำกิจกรรมที่ห้า ระวังคนแปลกหน้าในหน้าที่ ยี่สิบห้า เป็นการบ้านในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ โดยให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพและฟังคำถามนะคะ แล้วระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยม คำตอบที่ควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยนะคะ รูปภาพแรก หนูควรทำอย่างไรเมื่อคนแปลกหน้าขอกอดหรือหอมตัวเรา อืม หนูน่ารักจัง ขอลุงกอดได้ไหมจ๊ะ หนูจะตอบว่ายังไงคะ ระหว่าง ไม่ได้ค่ะ กับได้ค่ะ หนูระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยมในคำตอบที่หนู ตอบเพื่อความปลอดภัยนะคะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ หนูควรทำอย่างไรเมื่อคนแปลกหน้าให้ขนม หนูกินขนมไหมจ๊ะ อร่อยนะ ลองชิม ชิมดูสิจ๊ะ หนูจะตอบว่าอย่างไรบ้างคะ ระหว่าง ขอบคุณครับ แต่ผมยังไม่หิว กับ ขอบคุณครับ แล้วรับขนมมาทาน ให้เด็กๆระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปภาพที่สามค่ะ หนูควรทำอย่างไรเมื่อคนแปลกหน้ามาชวนไปหาคุณแม่ หรือไปเที่ยว หนู ลุงจะพาไปหาแม่ทางโน้น หนูจะตอบว่ายังไงคะ ระหว่าง ไม่ไปค่ะ คุณแม่ให้รอที่บ้าน กับ ได้ค่ะ ให้หนูระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยมที่ตรงกับคำตอบที่ควรปฏิบัติให้ตัวเองปลอดภัยนะคะ หลังจากเด็กๆทำการบ้านในวันพรุ่งนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาที่แอปพลิเคชัน บี เค Learning ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ